เดี๋ยวช่างจะได้จัดการติดตะแกรงนะครับ ป้องกันหนู
รถ Toyota Fortuner ค่ะ เข้ามาด้วยอาการก็คือมีกลิ่นเหม็นในรถ ก็ถอดกรองแอร์ออกมา นี่ก็จะเป็นสภาพกรองแอร์ค่ะ ก็หนูแทะกรองแอร์ขาด
ลายล้างดูครับ
ก็ถอดตัวพัดลม blower ออกมานะคะ ก็เห็นสาเหตุที่กลิ่นในรถเหม็นค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ หนู
หนู
อืม
หนู
ลองลองจับดูแล้วว่าหนูหนูแม่นแม่นหนู
ก็ ลูกหนูนะคะ ก็หนูมาทำรังในรถแล้วก็เกิดลูกทิ้งไว้นี่หนึ่งตัว เสร็จ นี่อีกหนึ่งตัวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าภายในรถจะมีอีกไหมนะคะ ก็เปิดใช้งานของตัวพัดลม blower ก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาตัวนี้ไม่ได้มีตัดต่อนะคะ ก็ทำให้สะบัดลูกหนูนะคะ ติดในพัดลม blower ก็จะเห็นนะคะว่าตะแกรงพลาสติกนะคะ ก็จะเห็นว่าหนูกัดเข้ามา
อุณหภูมิข้างนอกสามสิบสี่นะสามสิบสาม สามสิบสี่ในรถ ประมาณนี้หรือว่า
ก็เดี๋ยวตอนนี้ช่างจะได้แกะตรงปัดน้ำฝนด้านนอกออกนะคะ เพื่อ อ่า จัดการกลิ่นที่เหม็นและก็ติดตะแกรงกันหนูกันแมลงให้ค่ะ
แล้วพอ แบบ เราเห็นแล้วนะ ตอนเย็นพอหลังจากมัน ซ่อมมั่วหรอกเออนะครับมีรอยรั่วแล้วยาบอกออกไปบอกออกไปบอกออกไปเราก็คืนออกไปออกไป มันก็ต้องเห็นตัวเลขอ่ะ ใช่ว่า
แกะหน้าปัดน้ำฝนด้านนอกออกก็จะเห็นได้ชัดนะคะ
ติดเครื่องครับ ลองปิดเปิดลิ้นอากาศครับ อ่ากลไกลิ้นอากาศสั่งงานได้ ปิดครับ ลองปิดดูครับ ปิดนะครับ อ่าเปิดครับ เซอร์โวควบคุมทำงานเป็นปกตินะครับ ปิดเปิดได้ตามปกติ ปิดครับ ดับเครื่องครับ นะก็ ดับเครื่องก็ปิดปกตินะครับ การที่หนูเข้าในรถได้ก็อาจจะเผลอเปิดลิ้นอากาศไว้นะครับ นะฮะเพราะว่า ระบบปิดเปิดลิ้นอากาศก็ทำงานปกติทุกอย่างนะฮะอ่า นี่จะเห็นแล้วว่าหนูกัดนะฮะหนูกัดตะแกรง เข้าไปในรถ เดี๋ยวจะได้ปิดตะแกรงเหล็กนะฮะ ป้องกันนะครับ ร่องรอยของหนู
ภายในรถช่างจัดการล้างความสะอาดคราบ ที่หนูตายนะคะ หรือว่าเวลาใบพัดนะคะปั่นนะคะ มียางยาง ช่างจัดการล้างความสะอาดตัวภายนอกให้ค่ะ ที่มีรอย เท้าหนูต่างๆนะคะ จุดนี้ก็ล้างความสะอาดให้ และบริเวณจุดที่ปัดน้ำฝนรองที่เปิดออกมาก็จัดการล้างความสะอาดให้ค่ะ ช่างจัดการล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดค่ะ
จริงครับ มันต้องต่อสายแบบเนี้ยเหรอ เราอยู่กับ
ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ
ก้อนนี้ ก่อน
ช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงเหล็กไม่ หนูไม่สามารถกัดแทะเข้าไปได้นะคะ แล้วก็มีตะแกรงเป็นรูระบายก็ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้าในรถได้ปกติ ชุดสายไฟมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะคะ ก็โดนหนูกัดหนูแทะค่ะ ร่องรอยการกัดการแทะ
แล้วเราแขวน นะ
เออ
ช่างจัดการ อบ กลิ่นหอมให้อยู่ค่ะ
เหมือนจุดบรรทุกหลวงแล้วล่นเลย
วัดค่าความเย็นรถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ นะครับ ความเย็นตู้หลังที่อยู่ตัวซ้ายมือนะครับ ได้ สิบสี่ ส่วนตัวด้านขวามือเป็นตู้หน้า ตู้หน้านะครับ ได้ สิบสอง องศา เปิดสปีดพัดลมที่สปีดสามนะครับ ตั้งความเย็นอยู่ที่โลเลยนะครับ ลงตู้หน้าลงมาที่ สิบเอ็ด นะครับ